ชำนาญการครับ
ท่านที่สองนะคะ นางสาวสุภราพรจันทร์ผ่องกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะค่ะ
ที่มาจามาศ ดีใจด้วยนะครับ นี่คือคณะชำนาญการครับ
นี่แสดงความยินดี โชว์สองชั้นเลยนะคะ น้องน้อยอีกหนึ่งคนนะคะ อีกหนึ่งท่านค่ะ นางสาวพัสกรบุญเพลิงกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ และอีกหนึ่งความยินดีนะคะ คุณครูที่ได้เลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษค่ะชำนาญการพิเศษนะคะเรียนเชิญ
ชำนาญการพิเศษ
คุณครูสุทธิรัตน์เกตเวทิน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ ต่อไปนะคะ เรียนเชิญคุณครูสุมนทา จิระยากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ และอีกหนึ่งท่านนะคะ คุณครูชุติมาจันกลางกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ
เกษียณ
ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการมอบของขวัญวันเกิดนะคะ เสริมแรงให้กับของเราที่เกิดในเดือนธันวาคมค่ะ